สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าบริเวณรพสตนะครับ ตำบลโคกลำพานนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับผมเพื่อที่จะมาติดตาม งานก่อสร้าง สะพานข้ามลอดนะครับ ทางลอด ถนนที่เปิดใช้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ได้ทำทางลอดไปเรียบร้อยแล้วนะครับรถวิ่ง เรียกว่าอะไรดีครับ ทางลอดเพื่อที่จะทำเป็น ทางข้าม หน้าวัดโคกลำพานนี่แหละครับโอเคตรงนี้ครับตรงนี้คืออบตโคกลำพานนะครับ ตรงนี้ก็คือส่วนของรถไฟทางคู่และ ถนนที่ สร้างใหม่นะครับ ตรงนี้มี10 ล้ออยู่โอ้ยพอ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 นี่นะก็คือทางข้ามบริเวณหน้าวัดโคกลำพานนะครับ ตรงส่วนนี้คือส่วนที่ทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนที่เขากำลังเริ่มทำอีกฝั่งหนึงนะครับ ตรงนี้คือรพสตโคกลำพานนะครับเราถือกล้องมือหนึ่งโอเคด้านบนนี้เราเห็นแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น approach slab นะครับ แล้วก็เป็นตัว plank girder นิดเดียวเองโอ้โห approach slab อย่างใหญ่เลยนะครับ แต่ approach slab แต่ว่า plank girder เนี่ยสั้นจุดๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเดินไปด้วยกันนะครับ ตรงนี้เราจะ เห็นทางลอดอยู่ด้านหน้าตรงข้ามกับวัดโคกลำพานนะครับวัดข้ามฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปตรงจุดที่จะเป็นทางลอดบริเวณหน้าวัดโคกลำพานตรงนี้เป็นสี่แยกเดิม โอ้โห โอ้โห สวยนะครับ ผมจะเตรียมตัวที่จะเปิดใช้บริการกันละ ครับเดียวถนนเส้นนี้ก็จะสำเร็จแล้วนะครับ นี่นะว้าว แต่ตรงนี้เผอิญเป็นสี่แยกที่ ไม่ได้เป็นสี่แยกหลักนะครับ เป็นสี่แยกรอง เป็นสี่แยกของชุมชนนะครับ แต่ก็ไม่สามารถปิดได้เพราะว่าประชาชนต้องใช้สอยนะครับ ตรงนี้เดินเข้าไปนิดนึงก็จะเป็นวัดโคกลำพานนะครับ สาธุนะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้าวัดโคกลำพานนะนั่นนะ มีซุ้มประตูอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลอดนะครับ ทางลอด ถนนที่เปิดใช้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ได้ทำทางลอดไปเรียบร้อยแล้วนะครับรถวิ่ง กันเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนที่ทางลอดใหม่เนี่ยกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงบริเวณทางลอด นะครับ โอเคครับ เดินกันต่อไปนะครับ ตอนนี้คือผมอยู่ใต้อุโมงค์เก่านะครับ อุโมงค์เก่านี่จะตรงมาจากวัดโคกลำพานเลยนะครับ ตรงนี้ด้านบนเราเนี่ยมีการใช้การจราจรเรียบร้อยนะครับแล้ว ตรงด้านนี้คือถนนที่เป็นถนนเก่านะครับ ถนนเก่าที่เขารื้อแล้วก็ ทำถนนใหม่ขึ้นมา ตรงนี้ก็เป็นถนนใหม่ที่เปิดใช้บริการชั่วคราวนะครับ ให้วิ่งไปกลับกันก่อนนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเป็น ส่วนที่เป็นถนนใหม่นะครับ ยังมีการ ยังเป็นก่อสร้างอยู่นะครับ ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ มีการวาง plank girder ไปที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ วาง plank girder เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราเดินไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะทะลุถนนนะครับ ก็จะเป็นตัว local road ด้านข้างนะครับ แล้วก็วิ่งตรงไป ผมไม่เคยไปนะครับ ว่าทางนู้นมันเข้าไปแล้วไปโผล่ตรงไหนเนี่ย ผมก็ไม่เคยไปนะครับถ้าใครรู้ก็บอกหน่อยนะมันไปตรงเขาเรียกว่าอะไรนะสถานีรถไฟ ป่าหวายหรือเปล่านะ ตรงนั้นน่ะ โอเคตรงนี้ครับ ตรงนี้คืออบตโคกลำพานนะครับ ตรงนี้ก็คือส่วนของรถไฟทางคู่และ ถนนที่ สร้างใหม่นะครับ ตรงนี้มี10 ล้ออยู่ โอ้ยพอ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 เดี๋ยวชนนะ ตรงนี้ท่ามกลางสายฝนนะครับ จะมีการทำงานกันอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแรม ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวฝั่งถนนที่เขาทำใหม่เนี่ยนะฮะ ฝนตกลงมาต่อเนื่องเลยนะครับ เดี๋ยวจะหาทางขึ้นข้างบนนะครับ เจอแล้วครับทางขึ้นนะฮะอยู่นี่ครับ ขอบคุณมากๆครับผม การเดินขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้มือเกาะนี่ต้องเป็นความสามารถเฉพาะตัวและผู้ที่ชำนาญเท่านั้นนะครับผมถือร่มมือหนึ่งนะครับแล้วถือกล้องมือหนึ่งโอเคด้านบนนี้เราเห็นแล้วครับตรงนี้เป็น approach slab นะครับแล้วก็เป็นตัว plank girder นิดเดียวเองโอ้โห approach slab อย่างใหญ่เลยนะครับแต่ approach slab แต่ว่า plank girder เนี่ยสั้นจุดๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะไป ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะเข้าไปด้านหลังจะไปชนกับทางรถไฟที่เป็น สถานีป่าหวายนะครับตรงนี้ก็จะเป็นวัดโคกลำพานนะครับ ตรงนี้เป็นทางข้ามใหม่นะครับตัวอุโมงค์ตัวใหม่ กับตัว approach slab อย่างใหญ่เลยนะครับวันนี้ล้างแบบสะอาดสะอ้านเลยนะครับฝนตก ผมก็เตรียมตัวเทคอนกรีตแล้วนะครับแต่ฝนตกนะฮะ โอ้โห โอ้โหสวยนะครับผมก็เตรียมตัวที่จะเปิดใช้บริการกันละ ครับเดียวถนนเส้นนี้ก็จะสำเร็จแล้วนะครับ นี่นะว้าว อุโมงค์ทางลอดตัวใหม่อันนี้ที่เปิดใช้บริการไปแล้ว ตรงด้านนี้คือถนนที่เป็นถนนเก่านะครับถนนเก่าที่เขารื้อแล้วก็ ทำถนนใหม่ขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นถนนใหม่ที่เปิดใช้บริการชั่วคราวนะครับให้วิ่งไปกลับกันก่อนนะครับ นี่ครับผม คาดว่านั่นก็คือความก้าวหน้าของ อุโมงค์นะครับบริเวณหน้าวัดโคกลำพานนะครับ บริเวณอบต.โคกลำพานด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ถนนทางขึ้นแรมนี่เรียบร้อยทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ตัวพาราเปตก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวพาราเปตก็เรียบร้อยนะครับผม ทางแรมทางขึ้นก็เรียบร้อยตอนนี้ก็แค่ตัว approach slab นะครับกับตัว slab บน plank girder ตัวฝั่งนู้นนะครับ งานก่อสร้างนี่ช่างสวยงามนะแต่ว่าฝนตกก็เละหน่อยนะครับ